สวัสดีครับ พบกับน้องปากีสถานครับ วัยรุ่นทำกินครับ วันนี้มาขายหมูย่างครับก็ขอโฆษณาร้านให้น้องเขาหน่อย อยู่ในอำเภอบ้านไผ่ครับ ติดกับร้านโมโมนมสดนะครับ ท่านใดที่มาซื้อนมปั่นร้านโมโมนะครับ อยู่ใกล้ๆกันก็แวะมาอุดหนุนน้องๆได้นะครับ น้องปากีสถานนะครับ เจ้าของรถ VR 150 คันนี้ครับ นี่ครับ Delivery ส่งถึงที่ครับ คันนี้ขับส่งด้วยครับ ไม่น่าเชื่อคันนี้ จวดๆไปเลยครับ นี่ครับ ร้านใหม่ๆนะครับ
ร้านยังไม่ได้เตรียมพร้อมเลยครับ
ครับแต่ใจเกินร้อยครับ
พ่อค้าไป
ต้องยอมรับเจ้าของร้านใจเกินร้อย
ส่งหมูมาครับ
ครับ เป็นหมูย่างสูตรน้ำจิ้ม มีน้ำจิ้มด้วย มีผักด้วย ดีจริงๆ มีชุดเท่าไหร่บ้างครับ
ชุดละ50 บาทเท่านั้นครับกล่องนึง
ชุด50ครับ ส่งที่ด้วยครับ เจ้าของร้านไปส่งเองด้วยนะอ่ะฝาก
เอาวิยาไปส่งนะ
ครับครับ VR ไปส่งด้วยครับ
สั่งเลยครับที่ร้านโมโมนมสดครับ
เยี่ยมครับ
ซอยปั๊มพีพีครับผม
ซอยปั๊มพีพี
ตรงข้ามกับร้านอาหารกระซัง
ครับ ตรงข้ามกับร้านกาสางครับ เราฝากเฟซไว้หน่อยครับเนาะ
ครับผมฝากเฟซบุ๊กหน่อยนะครับทักมาสั่งได้ฮะรัตนัยกองสิงห์ครับ
เยี่ยมครับ ครับ นัดดนัยกองสิงห์ครับ
ครับผม
ครับทักมาครับผม โอเคครับ เยี่ยมครับ
ครับผมกด subscribe ช่อง2T
ไปแล้วครับ
HERO ด้วยนะกัน
เยี่ยมครับแบบนี้ช่วยกันทำมาหากินครับดีจริงๆครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ FC ขอบคุณครับ สวัสดีครับ